ผู้ใครต่อธรรมสัมมาปฏิบัติในวันนี้นับว่าท่านโชคดี ที่มาปฏิบัติร่วมกับเราเราจะเข้าพระสมาบัติ ไม่ได้เข้ามานาน การปฏิบัติธรรม นั่น ต้องการจะนำมาจิตใจเข้าถึงคุณงามความดี เข้าถึงคุณพระศรีรัตนตรัย จะเป็นท่านผู้ใดใครที่ไหนก็ตาม ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมแล้วจิตจะไม่ถึง พระรัตนตรัย จะอ่านหนังสือไปถึงอะไรก็ได้อ่านได้ทุกคน แต่จุดมุ่งหมายของชีวิตจิตใจนั้นไม่ถึง ปากอ่านจิตไม่ถึง ถ้าจะจิตถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ต้องปฏิบัติธรรม อาตมาขอยืนยันอย่างใจจริง ยกตัวอย่างให้ท่านเห็น งานต่างๆรับศีลด้วยกันทั้งนั้น จะเป็นศาสนพิธีงานศพ งานบวชนาค งานทำบุญ ขึ้นบรรใหม่หรือจะเป็นงานสาธารณพิธี งานถวายทานถวายสังฆทานถวายกฐินถวายผ้าป่า ก็ต้องรับศีล แต่ขอเจริญพรว่าศีลนั้นรับได้ทุกคน สิทธิของคนรับได้อ้าปากรับได้ตั้งแต่ปานาถึงสุรา แต่รับแล้วก็ไปฆ่าสัตว์ ไปลักทรัพย์ล่วงประเวณีในสังคม รับแล้วก็ไปหลอกลวงโลกหวังเอาลาภเขา รับแล้วก็ไปดื่มสุรายาเมา เพราะเหตุใดหรือ ก็จะตอบให้ท่านฟังได้เห็นได้ชัดมาก เพราะว่า ปากรับได้จิตไม่ยอมรับ เรามาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ต้องเอาจิตรับแล้วนะ ตายให้ตายดูที่จะตายไม่ภายใน7 วัน เราจะนำปฏิบัติ ไม่ใช่เรานำแล้วเราก็ไปเดินดูไม่ใช่ เจตนาปตมาเนี่ยคิดมานาน ว่าปีนี้โชคเราไม่ดีเคราะห์ไม่ดี เป็นปีที่22 23ของชีวิตเรา ต้องหมดอายุ ไปแล้ว เมื่อ14 ตุลาใกล้จะถึงอีกแล้ว เที่ยง 45 2521เราต้องตายจากโลกไปไม่มีวันกลับมา แต่เราไม่ตายเนื่องจากเราก็ต่ออายุ ไม่มีอะไรดีเท่ากับเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติในหน้าที่เข้าถึงคุณพระศรีรัตนตรัย เราจึงอยู่ต่ออายุมาได้เช่นนี้นะ ขอเจริญพร พูดให้ลึกเข้าไปอีก เหมือนท่านไปเช่าบ้านเขา เช่าที่เขาอยู่เนี่ย สัญญา22 ปี หมดสัญญาแล้วเขาไม่ให้ต่อ เราก็ต้องย้ายบ้านนะ อย่าไปดื้อแพ่ง อย่าไปสู้ขึ้นโรงศาล เพราะไม่ใช่ที่ของเรา บ้านก็ไม่ใช่ของเราหมดสัญญาก็ต้องตามไปตามสัญญา พี่น้องที่รัก เรามีสัญญาด้วยกันทุกคนถ้าท่านทั้งหลายหมดสัญญาท่านก็ต้องตายนะ หมดอายุแล้วแล้วท่านจะทำยังไง ต้องขอต่อสัญญา นี่เปรียบเทียบให้ฟัง ขอต่อสัญญานั้น เจ้าของที่ให้ต่อไหม เขาบอกไม่ให้ต่อ ขอขึ้นราคา ต้องขึ้นราคา จาก10 บาทเป็น100 บาทจะสู้ไหม ถ้าสู้ต่อได้ เปรียบเหมือนทางธรรม เราต้องทำ กิจกรรมให้สูงขึ้น เช่นในปีนี้อาตมาเนี่ย ไม่ดีเลยนะ ตั้งแต่วันเกิดมาป่วยตลอดแต่ไม่มีใครรู้ว่าป่วย ต้องสู้ตลอดรายการ ก็ต้องขึ้นราคา เพื่ออยู่ต่อ เราเช่าเขาไว้10 บาท เขาขึ้นราคาถึง100สู้ไหม ถ้าสู้ก็ต่อสัญญาได้ ถ้าไม่สู้ก็ต้องไป หาที่อยู่ใหม่ เหมือนเราตายจากโลกไปฉะนั้น บางคนไม่ทราบเลย ตามาต่อมาได้22 ปี23 ปี43อายุ50หมดอายุ ท่านทั้งหลายก็ต้องมีหมดนะ รถก็ต้องมีหมดน้ำมันนะ แต่ท่านคิดตรงนี้ไหม ที่แต่ทำงานแต่เพื่อ ไม่รู้จะตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ แล้วก็รถจะหมดน้ำมันก็ไม่รู้ด้วย อาจจะไปตายระหว่างทางที่รถหมดน้ำมันฉะนั้น ท่านทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ก็ได้ วันนี้เป็นวันวิชาการทั้งวัน และวันสถาสิทธิ์ให้ท่านเดินจงกรม วันตั้งแต่วันเริ่มพรุ่งนี้ไปไม่มีพูดกันแล้ว เดี๋ยวจะทำความเข้าใจสำหรับปฏิบัติธรรมที่มาปฏิบัติธรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ว่า พิธีกรรมไป แต่การกระทำที่จิตเข้าถึงธรรมะ น้อยมากร้อยละหนึ่ง ร้อยละหนึ่งคนเท่านั้น ปีนี้ปีสำคัญของอาตมาทุกคนไม่รู้ เราจะทอดผ้าป่า200 กว่าวัด เนี่ยเพิ่มราคาตัวเอง เช่น ที่ดินเนี่ยเราเช่าตึกมันหมดสัญญาแล้ว เขาขอขึ้นราคาสู้ไหมถ้าสู้อยู่ต่อได้ สู้ก็คืออะไร ทำชีวิตจิตใจให้สูงขึ้น ให้เท่ากับราคาที่จะต่อสัญญา ท่านเข้าใจตรงนี้ไหม ก็ขอฝากไว้ทำความเข้าใจนะ ความรู้รอบคอบ รอบตัวนั้นแสนจะยากมาก เพราะเราไม่เข้าถึงรัตนตรัย เราไม่ใช่อ่านหนังสือแล้วก็พระพุทธังสนังอัจฉามิธัมมังสนังอัจฉามิสังฆังแล้วเข้าถึงไม่จริง เข้าไม่ถึงหรอก ยากมาก ไม่จะของง่ายแต่ประการใด ท่านจะคิดว่ามาวัดสบาย ถ้าท่านคิดว่ามาเนี่ยสร้างความดีลำบากมากที่สุดแล้วนะท่านจะพบของดี ถ้าท่านคิดว่าของดีคือสบายของชั่วคือลำบากอาจจะผิดหวังอย่างน่าเสียดายจะตายฟรี แล้วท่านไม่มีอะไรกลับไปเหมือนตัวท่านมาเปล่าแล้วก็กลับไปเปล่า ไม่มีอะไรติดไปเลย น่าเสียดายมาอยู่ในโลกมนุษย์แท้ๆยังขาดทุนอีกแล้วทำให้โลกมนุษย์เดือดร้อน แล้วก็ฝากความเดือดร้อนไว้ให้ลูกแล้วก็ตายจากโลกไปก็ไม่มีอะไรกลับไป ในเมืองโน้นเขาจะถามว่านี่คุณไปอยู่ในโลกมนุษย์ทำความดีอะไรบ้าง คุณจะตอบว่าอย่างไร จะหาคำตอบว่าไง หาคำตอบว่าเดี๋ยวไปเที่ยวที่โน่นสนุกเที่ยวที่นี่เพราะอย่างนั้นไม่ใช่ อย่างนั้นเรียกว่าช้อปปิ้ง ไม่ใช่ทัศนศึกษา เราก็มาอยู่ในโลกมนุษย์ได้กำไรแบบนี้เองนะ แต่คุณภาพมันไม่มี คุณสมบัติในชีวิตที่เราอยู่โลกในมนุษย์เรียกว่ามนุษย์สมบัติไม่มีสมบัติมนุษย์เลย มีบ้านใหญ่โตมีที่ทางมากมายเงินทองมากมายท่านอย่าตีความว่าเป็นของดี เงินทองเนี่ยพี่น้องที่รัก ซื้อความดีได้ไหม อาตมาพูดมานานไม่มีใครลึกซึ้ง เดี๋ยวท่านปฏิบัติตามอาตมาท่านจะรู้เองเลยจะเกิดความรู้เห็นเหตุการณ์ด้วยปัญญาออกมาจากตัวท่านเอง ไม่ใช่ไปรู้ในหนังสือไปอ่านแล้วก็ใช้ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น ผู้ที่ไปเรียนมหาปริญญา9ประโยค แต่ไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย แปลแต่หนังสือ แล้วไปเรียกไปสอนชาวบ้านชาวโลกว่าเอวเมสุตังเอกังสมยังรู้เรื่องไหม รู้แต่คนแปลแต่แปลได้เฉยๆเหมือนอย่างแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ แปลภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทย เท่านี้เองเนี่ย แต่ไม่รู้ความลึกซึ้งว่ามีความหมายประการใด น่าจะตีความให้ลึกซึ้งกว่านี้ แต่ทุกคนไม่เข้าใจอันนี้แน่นอน เพราะเข้าไม่ถึง ไม่ซึ้งใจไม่ใฝ่ไม่มีสัจจะ ไม่มีกตัญญูรู้เนี่ยหน้าที่งานเอาลึกซึ้งเนี่ยท่านจะทำไม่ได้เลย ก็ขอฝากไว้ไปคิด ในแรงเงินทองมากมาย ซื้อความดีก็ไม่ได้นี่พูดมานาน ซื้อความสำเร็จชีวิตได้ไหมไม่ได้ ซื้อความสะดวกสบายซื้อรถซื้อคอนโดซื้อบ้านกี่หลังซื้อไปทำให้เกิดความทุกข์ มีบ้านมากหลายหลัง รักษาความสะอาดไม่หมดมันก็เกิดทุกข์ นั่นแหละซื้อความทุกข์ได้ เงินทองซื้อความทุกข์ได้ แต่ซื้อความดีและซื้อ ความสำเร็จชีวิตไม่ได้แน่นอนที่สุด ซื้อความสะดวกได้จะซื้อรถกี่คันก็ซื้อแล้วก็ใครจะรักษารถ ซื้อบ้านก็ต้อง5 หลังแต่เราก็คนเดียวเช่นนี้จะรักษาบ้านให้สะอาดได้ไหม ตรงนี้น่าคิดนะ แต่ท่านไม่พิจารณากันเองและจะได้อะไรเป็นหลัก อาตมาพูดมานานแต่ไม่มีใครตีความ ค่าฟังตัวเอง เลยก็นึกว่าฟังเป็นความสนุกไปเลย เป็นความสนุกไป พอแท้จริงไม่ใช่เลยนะถ้าท่านซึ้งเข้าถึงในธรรมะเมื่อไหร่ ท่านจะซึ้งใจท่านจะเห็นด้วยท่านจะมีวิถีทัศน์กว้างขวาง ออกไปไกลแสนไกล เหมือนวงกลม เอาวงเวียนเข้ามาขีด แค่เซนเดียวอ่ะขยายเขตไปต้องหลายโยชน์หลายกิโลไมล์ แต่ทุกคนไม่ได้คิดไอ้คำว่าวงเวียนตรงนี้ หรือบรรทัดฉาก เรียกว่าเลขา ที่เราเคยเรียนหนังสือมาเนี่ยนี่เป็นความจริงของชีวิตอันหนึ่ง ก็ขอฝากพี่น้องไว้ทุกคนว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ของง่ายเลย เอาจิตเข้าไปถึง ไม่ใช่เอาปากไปถึงอย่างรับศีลปาณาติปาตาเวรมณีใครก็รับได้อย่างตะกี้ แต่รับแล้วจิตมันไม่รับ ไม่ยอมรับที่จิต จิตไม่ยืนยันรับรอง ปากรับได้แต่แล้วต้องไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปเบียดเบียนทรัพย์ แล้วก็ไปล่วงประเวณีในสังคมหน้าบัตรสี มากมาย แล้วไปหลอกลวงโลกหวังเอาลาภเขาจิตมันไม่ถึงธรรมะตรงนี้ ไม่ใช่ปฏิบัติง่าย บางคนมาปฏิบัติเอาหนังสือมาอ่าน เดี๋ยวจะพูดตอนภาคหลัง อ่านหนังสือไม่ได้ห้าม อ่านหนังสือห้ามดูหนังสือ แต่บางแห่งปฏิบัติ3 วันอธิบายญาณที่6แตกหนังสือญาณที่6เลยผู้นั้นไม่ต้องปฏิบัติ มัวแต่กังวลไปอ่านหนังสือว่าเราถึงญาณไหนแล้วเปิดดูหน้าไหนแล้วถึงญาณไหน เลยท่านไม่ได้อะไรเลย เหมือนเรือสินค้าเปล่าไปเปล่ามา ไม่มีสินค้า ในท้ายชื่อในโมหะ ไม่อยากประทุกสินค้าชีวิตนี้แรงแค้นไม่มีแปลในแผนผังเกิดมาเสียชาติเกิด ไม่ประเสริฐไม่ได้กำไรชีวิต ขาดทุนทุกวัน ท่านไม่รู้ตัวเลยว่าท่านขาดทุนไม่ใช่หมายว่าสตังค์ มีอยู่ในกระเป๋า แล้วก็ได้กำไร ชีวิตนี้เป็นกำไรของตัวเอง เราทำให้ประโยชน์ให้แก่ตัวเองในชีวิตนี้ไหมคือธรรมะ สร้างชีวิตนี้ให้ดีให้แก่ลูกมั้งไหม และลูกจะดีทุกคนไหม และชีวิตเราจะต้องหาไม่จากโลกไปลูกจะดีหรือไม่ ท่านจะเป็นห่วงเป็นใยลูกของท่านในโลกมนุษย์หรือไม่ ท่านไปอยู่โลกทิพย์ มนุษย์ต่างดาวแล้วท่านอาจจะมาเยี่ยมลูกของท่านก็ได้ แต่ท่านรู้จริงหรือไม่ประการใดขอฝากไว้ให้ไปคิด ไม่จะมานั่งกรรมฐานนุ่งขาวห่มขาวสัก3 วัน 7 วันแล้วก็กลับไปได้เยอะแยะเปล่าไม่ใช่เลยนะ มาแถมขาดทุนติดตัวไปด้วย ขาดทุนติดตัวไปด้วย คนที่ถึงธรรมะแล้วดูไม่ยาก ดูปั๊บก็รู้แล้วจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเหมือนกันหมด เพราะเป็นมนุษย์ด้วยกัน แตกแยกหญิงชายเท่านั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินี่แสนจะยากมาก ยากมากเข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่อาตมาพูดอยู่เสมอนั้น ถ้าท่านปฏิบัติธรรมไม่ได้ท่านจะไม่รู้จริงเลย ว่าคุณพระพุทธเจ้ามีอะไรก็พูดได้ใครก็พูดได้เขียนหนังสือขึ้นมาก็เขียนได้ พูดก็ได้ตามนี้แต่เข้าถึงจริงไหม เข้าไม่ถึง ท่านจะซึ้งใจไหมท่านจะไม่มีการใฝ่ดีเลย ท่านจะไม่มีสัจจะอีกต่อไปจะพูดเท็จ พูดหลอกลวงพูดเล่นล้อเลียนอะไรนานาประการ ไม่ได้ผลงานเท่าที่ควร และจะไม่เป็นคนกตัญญูกตเวทีแน่นอน เข้าไม่ถึง ถ้าถึงแล้วทุกอย่างได้หมด ในโลกมนุษย์นี้เอ๋ยที่เรียกว่าสมบัติมนุษย์ มนุษย์สมบัติ ตรงนี้สำคัญมาก ดังนั้น ที่เราถ้าปฏิบัติธรรมขอเจริญพรยืนยันว่าท่านถึงรัตนตรัยเนี่ย ถึงอย่างไร ปัญหาเกิดขึ้นแล้วถึงอย่างไร ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติไม่พูด กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรให้มากแล้ว ไม่สนใจกับใครทั้งหมดตัดปณิโพธกังวลได้ไหม ตัดปณิโพธกังวลได้ไหม ถ้าท่านตัดปณิโพธไม่ได้ท่านไม่ได้อะไรภาวะผวังห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงนี่ห่วงนั่น ถ้าจะถึงธรรมะได้ สมาธิจะไม่มีเลย คุณภาพชีวิตก็หมดไป ขาดทุนตรงนั้นหน่อยขาดทุนตรงนี้หน่อย เลยอยู่ไม่รอดไม่ปลอดภัยมีแต่เสนียดจังไรในอนาคต ชีวิตนี้จะปลดเปลื้อง ความชั่วจากตัวไม่ได้แน่นอน แต่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเนี่ยชั่วหรือดี แต่ถ้าเข้าถึงธรรมะแล้วแยกแยะออกไปอันนี้ความชั่วความดีท่านจะรู้จริงเลยว่าเราทำชั่ว มาแต่ครั้งอดีต มาตั้งแต่ครั้งกาลและครั้งนั้น แล้วก็แยกแยะออกไปนี่ดีนี่ชั่ว มันเราแยกรูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ก็แยกออกไปตามสภาพของสภาวธรรม แล้วเราจะรู้ว่าเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ดีเลยขาดทุนชีวิต ขาดทุนชีวิตเนี่ย แก้ยากมากแต่ขาดทุนสตังค์ ขายขาดทุน แล้วเราค้าขายใหม่ก็ได้กำไรเอามาชดเชยกัน แต่ขาดทุนชีวิตนี่เอาอะไรมาชดเชย เอาสตังค์มาชดเชยได้ไหมไม่ได้เลยนะ บางคนก็ไปทัวร์บุญเลยได้แล้ว มีนักศึกษาคนหนึ่งปริญญาโทจุฬา นั่ง15 วันได้ดีแหละเพื่อนพาไปซะแล้ว บอกไปวัดโน้นดีกว่าวันนี้ไม่ดี พาไปนนครสวรรค์ไปเข้าถ้ำกับพระ แล้วพระพาเตลิดเปิดเปิงพ่อแม่มาร้องไห้ที่นี่ตามลูกไป ปริญญาโทจุฬา จนบัดนี้ยังไม่กลับ ไม่รู้พาไปเข้าถ้ำเขาเทียวที่ไหน นี่แหละเปลี่ยนพักซะแล้วไหม เพราะเหตุใด ท่านตอบในใจไปสิเพราะเหตุใดลูกสาวที่ไปอย่างนั้น ปริญญาโทจุฬานะ ปริญญาโทจุฬา นี่มาอยู่นี่15 วันพอจะดีแล้ว เปลี่ยนผ้าขันเหเพราะเข้าถึง รัตนตรัย ไม่เข้าถึงแก่นแท้ เข้าจิ้มจิ้มจำไปพอจะไปได้ ถึงตอนเลี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ยกลับถอยเลย ถอยไปไปเข้าถ้ำเนี่ยพระนครสวรรค์ มีอย่างเนี้ยพระพาผู้หญิงเข้าถ้ำจะไปไหนก็ไม่รู้ พ่อแม่ก็ตามไป พระองค์นี้พาลูกสาวหนีไปอีก จะมาเล่ามาร้องไห้ที่วัดพวัน เดี๋ยวนี้ยังไม่กลับ แล้วมีลูกสาวคนเดียวมีลูกชายสอง พ่อแม่เคยมานี่เสมอเคยเขาสารมาให้ บอกว่าพ่อคะ หนูเสียใจตลอดกาล มีลูกคนนี้ดีก็จะพึ่งได้พระพาเข้าทำเขาเหว แต่หลวงพ่อไม่เตือนบอกเตือนได้ยังไงเราไม่รู้เรื่องเขา มาอยู่นี่15 วัน ดีแล้ว ปกติดีแล้วเพื่อน นักศึกษาด้วยกันพาบอกว่าวัดโน้นดีกว่าอยู่ในถ้ำ บัดนี้ยังไม่กลับไม่ทราบว่าไปในถ้ำไหน มีหรือ พาผู้หญิงเข้าถ้ำเขาเหว ถ้ำตัวนี้น่าจะเป็นสมาธิภาวนา อาตมากล่าวว่าเข้าถ้ำคูหากลายเป็นมุโสภาออกจากถ้ำคูหากลายเป็นกุมภาเดรัจฉาน หมดสติหมดสมาธิ เดรัจฉานคือขวางมันเข้ามาแทนที่คืออารมณ์ไม่ดี กลายเป็นกุมภาถึงถูกไอ้ไกลทองแทงที่ถึงแก่มรณา อย่างนี้ชัดเจน แต่ทำไมเป็นเช่นนี้ เนี่ยแปลงพักแปลงพวกเดี๋ยวพุทโธอรหังเดี๋ยวไปวัดโนนเดี๋ยวออกวันนี้รับรองท่านจะ ขาดทุนอย่างน่าเสียดาย ไม่ได้เลย ไม่ได้แก่นแท้พระพุทธศาสนาแต่ประการใด การเข้าถึงพระรัตนตรัย การปฏิบัติกรรมฐานเป็นการต่ออายุแท้ๆไม่งั้นอาตมาก็ตายแล้ว ตายแล้ว มันหมดอายุแล้วทำไมอยู่ได้22 23 ปีเนี่ยอายุ73แต่2521นับไปสิ เราทำไมอยู่ได้ เราทำเวรทำกรรมเนี่ยมานั่งกรรมฐานต้องการจะใช้กรรม ไม่ใช่มาตัดกรรมนะ ท่านทั้งหลายมีกรรมมาหลายชาติ ท่านรู้ไหมท่านทำจริงๆเลยฮะเดี๋ยวจะเห็นแน่นอน7 วันเนี่ยอย่าโอยอย่าร้องไม่ได้ ตายให้มันตายจะเห็นกรรมทันที กรรมนั่นคือความทุกข์ จะเห็นความทุกข์ก่อนเลยเคยปวดเมื่อยทั่วสกลกายน้ำตาแทบจะหยดออกมานี่คือตัวทุกข์ จะได้รู้ทุกข์ด้วยตนเอง ไม่ใช่ทุกข์เรื่องครอบครัวทุกข์เรื่องลูกนั่นคนละเรื่องกัน ต้องทุกข์ในตัวเอง อย่างนี้ใช่ ไม่ใช่มานั่งปวดเมื่อยแล้วเลิกกันไปแล้วกลับบ้านแล้วจะรู้ตัวทุกข์ไหมแล้วจะรู้กฎแห่งกรรมว่าเราทำอะไรไว้ไหม มันง่ายอาตมาจะรู้เหรอ ว่าวันพรุ่งนี้รถจะคว่ำแล้ว เราใช้นี่ต้มเก่าแล้วทำไมรู้ล่ะ นี่ไอ้ตัวทุกข์นี่สำคัญมาก เราทำให้เขาทุกข์ได้ แต่เราเห็นจะเป็นความสุขหรือ ถีบเอาทุกข์มาให้เขาเอาแย่งเอาความสุขเข้ามาให้เรา มันใช้ได้หรือความสุขความทุกข์มันเรื่องตัวใครตัวมัน เนี่ยมาทำเอาเองนะเนี่ย ไม่ใช่มาจิ้มเจียมจับแล้วก็กลับไปเลยเรียกว่าบวชชีพราหมณ์ไม่ใช่ อาตมาความจริงเนี่ยไม่ได้ชวนญาติโยม เราจะเข้ากรรมฐานของเรา7 วัน 7 คืน อาจจะไม่ฉันข้าวทั้ง7 วันก็ได้ แต่นิโยมพลอยมาด้วยก็ต้องถ่วงอีกแล้วตัวถ่วง เรือโยงต้องเสียน้ำมันมากต้องโยงต้องพ่วง จะทำยังไงล่ะ จะทำยังไงต้องพ่วงกันไป ถ้าอาตมาแก้พ่วงมาอะไรก็จะเข้าถึงฝั่งเลย ทีนี้ก็ เครื่องยนต์ก็หนักมาก ต้องกินน้ำมันเยอะนะ แต่ทุกคนหาได้รู้เรื่องนี้ไหม ไม่ใช่นั่งหลับตาเลยฉันไปสวรรค์นิพพาน อธิษฐานไปสวรรค์อธิษฐานไปนิพพาน อธิษฐานให้รวยอธิษฐานให้ครอบครัวดีเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องไปอธิษฐาน อย่างนั้น เราอธิษฐานผิดอธิษฐานตัวถอฐานแปลว่าสร้างความดี และอย่าทิ้งหน้าที่และการงานโปรดรับผิดชอบในตัวเองนี่เรียกว่าอธิษฐาน แต่คนไม่รับผิดชอบการงานเสียไม่ใช่เรียกอธิษฐาน แปลผิด ไม่ใช่อธิษฐานว่าขอให้ลูกฉันดีขอให้สามีฉันดีขอให้ค้าขายได้กำไร อย่างนี้ไม่ใช่เรียกอธิษฐาน อย่างนี้เรียกว่าขอ ขอให้รวย แต่แล้วมันเป็นเหลือวิสัยที่จะเป็นไปได้จะรวยได้หรือไม่ มันรวยอยู่ที่น้ำใจ ถ้ามีเมตตาปราณีอารีเอื้อเฟื้อขาดเหลือให้ดูกันจะรวยอยู่ตรงนี้ รวยแปลว่าอิ่มเอิบหัวใจ ปีติยินดีในหัวใจ สบายอกสบายใจถึงเหนื่อยกายไม่เหนื่อยใจ ตรงนี้สิ ถึงจะเรียกว่าความดีมีอยู่ในจิตใจของตนโดยไม่มีตัวตนโดยประการใด จะรู้ได้เฉพาะปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิรู้ได้เฉพาะตัวเราเท่านั้น คนอื่นหารู้ไหม คนอื่นใครเขาจะรู้ในบ้านเรา คนอื่นหรือจะมารู้ใจเราเท่าใจเรารู้ ตรงนี้นะตรงนี้นะที่ว่าเนี่ย คนอื่นใครจะไปรู้ มันก็ทายเราผิดหาว่าเราเป็นคนเลว แต่แล้วเราเป็นคนดีแต่มันไม่รู้ถึงจิตใจ เข้าถึงจิตใจกันไม่ได้ นี่แหละท่านทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายเข้าถึงคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วอันประเสริฐแก้วสารพัดนึกแล้วท่านจะรู้เอง ว่าเราสร้างกรรมอะไรมา นี่แหละคือต้องปฏิบัติธรรมถึงจะเข้าถึงคุณพระศรีรัตนตรัยได้ บางทีครูโรงเรียนสอนให้เด็กแสดงตนเป็นพุทธมามกะ แล้วก็ ให้เด็กว่าคุณรัตนตรัยแล้วก็เข้าถึงไม่ใช่เลยเข้าไม่ถึง เพราะไม่ได้ปฏิบัติธรรมจะถึงได้ยังไงก็ว่าไปในรูปแบบเรียกแบบฟอร์มเหมือนทหารวันทยาหัตถ์วันทยาวุธ แต่ไม่ได้เคารพผู้บังคับบัญชาไม่เชื่อฟัง แล้วจะเข้าถึงได้ไหม เนี่ยตรงนี้น่าจะคิดกันได้แหละแต่เราไม่คิด เพราะฉะนั้นขอเจริญพรว่าคนที่เข้าถึงรัตนตรัยย่าปากคอของชาวพุทธ นั้น บางคนไร้บุญวาสนาจะไม่สนใจนะ ผู้ที่มาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยจะไม่สนใจมากันเป็นร้อยเป็นพัน แต่ก็ไม่ได้อะไรมาคุยกันเสียเวลาเปล่าๆบางคนก็มาหางานที่ในวัด ถามคนโน้นคนนี้มีบริษัทไหม จะเข้างานช่วยได้ไหม ก็มาหากันในบวชชีเปล่า ไปหลายๆวัด ข้อเท็จจริงไม่ใช่เลย เลยตัวเองไม่ได้อะไรเลย ขาดทุนอย่างน่าที่ได้เวลาก็หมดไปเปล่า ไม่เกิดประโยชน์โชติผลแต่ประการใดนี่ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเข้าถึงคุณพระศรีรัตนตรัยไม่ได้ ปากรับศีลได้ใจไม่รับ จิตไม่ยอมรับ เพราะอะไรจึงจิตไม่ยอมรับเพราะไม่ได้ปฏิบัติธรรม ถ้าท่านปฏิบัติธรรมตามที่อาตมากล่าวและชี้แจงแสดงไป ให้ท่านเข้าถึงคุณธรรมและแก่นแท้พระพุทธศาสนาแล้ว นั่นแหละท่านถึงจะรู้ ว่า รัตนตรัยมีประโยชน์แก่ชีวิตในจิตประจำวันได้อย่างไร ได้อย่างไร แต่ตรงนี้สำคัญมากต้องอดทนนะเราเนี่ย อาตมานั่งไม่กำหนดไม่หยุด อย่าเลิกนะ ต้องทนนะเขาเนี่ย นั่ง24 ชั่วโมงเลย เดิน24 ชั่วโมง ดูที่จะอดทนได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่นะ อาตมาไม่ว่าอะไรนี่พูดตรงไปตรงมา รัตนตรัยคือแก้วสารพัดสามประการ แก้วสารพัดนึก ถ้าเข้าถึงจริงๆนะ คิดเงินไหลนองคิดทองไหลมา จะคิดอะไรสำเร็จหมด จะนึกอะไรก็สำเร็จ โดยปฏิบัติ ไม่ใช่คิดแต่ลอยลม ลอยลมไปเท่านั้น ต้องคิดแล้วต้องทำด้วย กิจกรรมของตน ถึงจะมีประโยชน์ในการคิด คิดแล้วไม่ทำ แล้วก็ไม่ภาวนา ไหนเลยแล้วกิจกรรมของเราจะดีได้ จะไม่ได้เลย เข้าถึงคุณพระศรีรัตนตรัยคือต้องปฏิบัติเนี่ยถึงแน่นอน อาตมาขอยืนยัน เพราะเราได้ผ่านมาก่อนแล้วนะ ว่าอะไรเป็นอะไรพุทธังสรณังคัจฉามิ คือคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการ เราก็ต้องบอกนี่ง่ายๆที่พูดง่ายมากแต่ท่านทำไม่ได้ คุณของพระพุทธเจ้า อเนกอนันตังมากมายเหลือเกิน พระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณที่อาตมาพูดอยู่เสมอว่า339คุณพระพุทธก็3คุณพระธรรมก็3คุณพระสงฆ์3เรียกว่า339ก้าวหน้า จุดมุ่งหมายของชีวิตเจริญธรรมได้กำไรแน่นอน จิตท่านอย่าภาวะพะวงอย่าสงกาอย่าห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงนี่ห่วงนั่นแต่ตัวของตัวเองไม่ได้ห่วงตัวเอง ตัวเองไม่ได้ช่วยตัวเองเลย ตรงนี้สำคัญมากไปห่วงลูกเอ้ยห่วงครอบครัวเอ้ยห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงบ้าน ท่านก็ติดห่วงอยู่ตรงนั้น ถ้าตายไปท่านอยู่ตรงนั้นเลยเป็นเปรตเลยนะเป็นโสมเฝ้าทรัพย์มีตัวอย่างที่นี่เยอะ เลยไม่ต้องไป ห่วงโน่นห่วงนี่ตายไปก็นั่งเฝ้าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ไม่มีประโยชน์ผลแต่ประการใด คำว่าตายจากโลกไปเหมือนย้ายบ้านรีบไป ย้ายบ้านไปหมดแล้วยังจะมานั่งเฝ้าที่ดินอีกหรือ เรียกปู่โสมเฝ้าทรัพย์ จนจะทั้งหมดเวรหมดกรรมถึงจะจากนี้ไปเป็นเวลาร้อยร้อยปี มีตัวอย่างอยู่เยอะแยะ แต่เราเข้าถึงรัตนตรัยแล้วจะรู้เหตุการณ์ของชีวิตได้ดีมากด้วยการปฏิบัติธรรม คุณพระพุทธเจ้ามีสาม เสร็จปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ ท่านทั้งหลายอาตมาพูดท่านต้องรู้แต่รู้ไม่จริงท่านทำไม่ได้ ทำไม่ได้แน่ ถ้าทำได้แล้ว1 บวก 1ต้องเป็น1ถ้าทำไม่ได้1 บวก 1เป็น2เป็น3เป็น4ไปเลย 1 บวก 1อยู่อันเดียวกัน แปลว่า สามีภรรยา1 บวก 1เป็นหนึ่งคนเดียวอยู่เย็นเป็นสุขสามีภรรยาเป็นหนึ่งอันเดียวกัน เดี๋ยวนี้สามีภรรยาไม่เป็นหนึ่งแล้ว เป็นสองเป็นสามทะเลาะกันตลอดเวลาท่านจะมีความสุขไหม ถ้าท่านมีธรรมะเข้าถึงแล้วท่านจะไม่ทะเลาะกับสามี ท่านจะไม่ทะเลาะกับภรรยามันเสียเวลาไปเสียสมองทำให้สมองฝ่อ ทำให้ตายไวและโรคแทรกซ้อน ถ้าอารมณ์ไม่ดีแล้วคิดแต่เรื่องครอบครัว ตลอดรายการแล้วท่านจะเกิดประโยชน์ชีวิตในจิตประจำวันไม่ได้เลย น่าเสียดายเวลาที่มีประโยชน์ในชีวิตที่มากหนึ่งปัญญาคุณเฉพาะข้อเดียวก็เหลือกิน ข้อเดียวเนี่ยไปได้แหละ สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการศรัทธาฟัง สนใจฟัง จดหัวข้อทบทวนต้องทบทวนด้วยนะ ทบทวนในการฟัง แล้วเก็บหัวข้อเข้าไว้ มาปฏิบัติทันที่จะรอรีจากประการใด ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมไม่รู้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่รู้ ฟังไม่ฟังข้าไม่รับรู้ข้าแต่เอาแต่ใจต่อตัวเองจะเอาใจตัวเอง ไปไม่รอดถ้าไม่ปฏิบัติธรรมท่านจะรู้หรือคุณพระศรีรัตนตรัย ใครก็พูดได้ใช่ไหมแต่ไม่ปฏิบัติขนาดปริญญาเก้าพูดได้ดีด้วย แต่ผู้ปริญญาเก้าปฏิบัติไหม ไม่ปฏิบัติเลยศึกษาลาเพศมาดื่มสุรายาเมาเพิ่มอีก นั่นแหละเพราะช่วยตัวเองไม่ได้ทางนั้น สุตตมยปัญญา สองจินตามยปัญญา ก็มีความคิดลึกซึ้ง คิดในรูปแบบคิดด้วยปัญญา ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมแล้วจะคิดไม่มีปัญญา คิดเลเพลาดพลาด ละหลวมหล่อแหละเลี้ยวไหล คิดไม่มีปัญญา ถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านจะคิดมีปัญญา